สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาฟังเพลงแรกในชีวิตของกันนะครับดีกว่านะครับเพลงนี้ถ้าจำกันได้ช่วยกันร้องนะครับระยะทำใจครับ
เจ็บ และจริงๆก็พร้อมจะไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่ขอให้รอ อีกครั้ง ที่จะยอมเธอแม้ใจมันจะท้อ กับการต้องรอให้เธอเปลี่ยนเรื่องเขา ลง อยู่ลำพังเพราะหวังลมลม กับเหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ กับเขา ที่คบทุกวันมันเหมือนทนกันไป อยู่ในระยะทำใจในการเลิก
พร้อมกันได้เปล่า
อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่มันรักเธอ
ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมครับ
อยู่กับรักที่ต้องทนรอ แต่จะขอ ก็พร้อมจะรอแม้นานเพียงไร ก็รู้ ลึกๆว่าเธอยังรักเขาเต็มใจ ความหวังที่รอในใจมันอาจไม่
ทุกคนว่า
อีกนาน
โอ้น่ารักอ่ะ
หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ แต่สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่มัน รักเธอ โอ้โห พร้อมกันว่าสุดท้ายคนเราไม่เหลืออะไร ยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มันรักเธอ
สวัสดีทุกท่านในวันนี้นะครับผมที่มาร่วมงาน พี ที ที Comic Contest นะครับผมก็เป็นงานประกาศผลนะครับคนที่ วาดรูปการ์ตูนได้สวยที่สุดนะครับผมแล้วก็จะมีทั้งวัยเด็กแล้วก็วัยผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะนะครับก็ทราบผลไปแล้วนะครับผมขอยินดีกับคนที่ได้รางวัลด้วยแล้วก็ใครที่ ไม่ได้รางวัลก็ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปแล้วกันนะครับพี่เองก็เคยประกวด ร้องเพลงร้องเพลง เดอะสตาร์ปีห้านะครับผมเคยเคยมาประกวดแล้วก็ตกรอบไป แต่ว่าปีหกเนี่ยมาประกวดใหม่ไงได้แชมป์ด้วยเป็นไง เห็นไหมคนเราเนี่ยนะฮะคนเราอาจจะเคยผิดพลาดมาเคยผิดหวังมาแต่ว่า เราต้องมีความ อดทนแล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเองถึงจะมีโอกาสได้กลับมา สู่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะสู้ต่อไป นะครับอ่ะวันนี้ก็ มีเพลงมาฝากนะครับของหลายๆคนที่นี่ที่รักในศิลปะทุกคนไหนใครที่ชอบวาดรูปบ้างครับ ผมเองก็ชอบวาดรูปนะฮะตอนสมัยประถมนี่ก็ วาดรูปเก่งมากนะครับได้ได้ได้เกรดสี่นะฮะได้เกรดสี่วิชาศิลปะเพราะว่ามีน้าวาดรูปเก่งมาก เวลามีการบ้านปุ๊บก็จะกลับไปหาน้า ให้เขาช่วยบอกเทคนิคเฉยๆไม่ได้ให้เขาทำให้ สีไม้ระบายยังไงดีครับสีน้ำระบายยังไงดีครับให้สวยนะฮะแล้วก็ จริงๆผมเป็นคนที่ วาดภาพเหมือนเก่งนะครับ แต่ถ้าให้วาดภาพหน้าพวกคุณทุกคนเนี่ยคงจะวาดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ เพราะว่าพวกคุณน่ารักขึ้นทุกวันทุกวันนะ วาดตรงนี้ปุ๊บเอ๊ะน่ารักขึ้นอีกแล้วอ่ะไม่เหมือนอีกแล้ว ผมพูดเล่นครับผมพูดเล่น ไม่ต้องไม่ต้องยิ้มดีใจขนาดนั้นผมพูดเล่น อ่ะเพลงต่อไปเพลงนี้ มอบให้กับใครก็ตามที่ยังไม่มีคู่ไหนใครที่ยังไม่มีแฟนบ้างครับขอดูมือสูงๆเลยครับผม โอ้โหเยอะมากเลยฮะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าแอปหรือเปล่าแต่ว่าเพลงนี้ ขอมอบให้กับทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนนะฮะได้เจอคนที่เป็นหนึ่งในพันล้านเร็วๆแล้วกันครับผม
คนที่มีรอยยิ้ม เวลาอากาศซบลงตกนอน ด้วยแววตาที่หวาน แต่คงเป็นแค่ฝันดีๆคนที่มีความรัก ค ที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน ขอในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที
ขอบคุณมากครับผม มา ช่วยกัน
ลืมตามาตอนเช้า
ขอดูมือหน่อย
โลกดูเทาๆไม่เคยเปลี่ยนสี เบื่อการรอคอยที่ดูเลือนลางและอยู่กับฝันที่มี ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานใน จินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดายขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที
ใครกรี๊ดดังขอให้เจอคนที่เป็นหนึ่งในพันล้านเร็วๆเลย น่ารักที่สุดนะครับผมขอบคุณมากฮะ ช่วยกัน
ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่ง
ร้องได้ด้วยอ่ะ
จินตนาการให้ฉันหาเธอเจอสักที ขอ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอ ช่วยบอกใครคนนั้นให้ไม่หยุดความเงียบเหงาในใจ ฉัน สักที
I love you baby ขอบคุณมากครับผม เหงื่อแตกเลยอะขออนุญาตซับเหงื่อสักครู่นะครับ ร้อนไหมไม่ร้อนเนาะ ผมร้อนคนเดียวเลยเนี่ย เป็นเพราะว่าใส่สูทป่ะครับ พอแล้วครับ เฮ้ยแพงมากตรงนี้แพงมากไม่ได้ ให้เกียรติคนนิดนึงให้เกียรติงานนิดนึงนะฮะก็มาร่วมงานกับนะครับ พี ที ที Comic Contest ก็ถือว่าเป็นงานที่ ให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสมา สร้างสรรค์ผลงานในการวาดรูปต่างๆนะครับผมแล้วก็มีเรียกว่าอะไรอ่ะ มีรางวัลด้วยที่หนึ่งได้เท่าไหร่นะฮะ หนึ่งแสนบาทใช่ป่ะครับ เจ็ดหมื่นบาท อ๋ออีกสามหมื่นให้พี่การใน เมื่อกี้พูดผิดพูดผิดเจ็ดหมื่นบาทเลยนะโอ้โหเป็นสิ่งที่แบบว่านี่นะคือถ้าเรามีพรสวรรค์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมก็ อยากให้ทุกคนได้ได้ฝึกฝนมาเรื่อยๆผมการที่เรามีพรสวรรค์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่า มีพรสวรรค์เหมือนกันนะครับร้องเพลง ลูกทุ่งตั้งแต่เด็กๆนะครับลูกเอื้อนเนี่ยมาแบบไม่รู้ว่ามาได้เมื่อไหร่ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงแต่ว่า มันมันสามารถที่จะแบบอยู่ๆก็แบบรอยรูปหิน หยาดฟ้า ใช่ไหม ปรบมือครับชอบปรบมือครับผม ขอบคุณครับอันนี้คือพรสวรรค์ที่บอกว่ามันมันน้อยคนครับที่จะมีพรสวรรค์แบบนี้น้องๆพี่ๆทุกคนก็เช่นกันที่เรามีพรสวรรค์ในการวาดรูปก็ขอให้ทุกคนได้ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาต่อไปแล้วกันนะครับเอาล่ะเพลงต่อไป เพลงช้าเพลงมีเดียมมาหลายเพลงแล้ว อยากแดนกันหรือยังครับผม ถ้าอยากแล้วไม่แดนด้วยกันนะครับผม ผมจะลงไปหา แล้วก็ โอเคนะ พร้อมจะสนุกกับผมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว music มาเลย
มา เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยติดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปัว ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาแต่วันที่เราได้นั่งมองตาคุณบอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, and if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl, ได้ก็ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคนที่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดยั้ ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเมื่อตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่วายอยากมีไว้ แต่ตั้งแต่วันที่คุณเดิน ในวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, I need you wanna be my baby, I need you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง สาวๆเสียงหายไปไหน เอาตบมือตามจังหวะกันหน่อยแล้วมา ด้านบนสวัสดีด้วยครับ มาก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, and if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายพร้อมกันคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ พอครับพอครับ ดูแล้วว่าเซ็กซี่ครับผม คุยไปก่อนเลยฮะหายใจก่อนแป๊บนึง นี่คืออีกหน เป็นพรสวรรค์ของผมครับผม ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยกันนภัทรเต้นได้ด้วยเหรอ เนี่ยก็พอได้ครับพอได้ก็ ฝึกฝนครับตอนในบ้านเดอะสตาร์นี่คือเต้นเป็นแบบ เต้นหน้าห้างอะฮะเต้นอาราบิกนะฮะเคยดูใช่ป่ะเดอะสตาร์ปีไหน นี่ก็ผิดปี ปีหกนะครับผมก็ พี่โจ้พี่น้ำพี่เพชรบอกว่า เฮ้ยน่ารักอ่ะไม่เคยเห็นว่าการเต้นแบบนี้ได้เลยอ่ะเป็นนางเต้นหน้าห้างได้เลยนะนะครับก็ หลังจากนั้นมาครับตอนนี้ก็หกปีแล้วนะฮะ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม เอาละ มีความสุขกันหรือเปล่าขอเสียงคนมีความสุขหน่อยแล้ว นี่ น่ารักมากครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผมปตทแล้วก็ หนังสือ A Day ที่ร่วมมือกันทำให้งานนี้เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ให้เกียรติผมได้มีโอกาสมาร้องเพลงนะครับผมให้กับทุกคนได้ฟังในวันนี้ฮะแล้ววันนี้ครับเพลงสุดท้ายก่อนจากไป เพลงนี้ มาวัดหัวใจดีกว่าว่าจังหวะหัวใจคุณเต้นยังไงมา Yeah ใครเต้นแรง ใครโยกแรงใครปรบมือแรงขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สวยสวยรวยรวยกันทั่วหน้าทุกคนเลยมามา อยู่อยู่ใจก็ตักตักก็มาเจอมันน่ารักอยู่อยู่อยู่กันสักพักชีวิตความรักความรักอยู่อยู่ก็มาได้ผมไม่ปล่อยไปง่ายง่ายสุดสัญญามาหน่อยเด้ได้ได้มา ลูกแรงร้อนแรงเป็นแฟนได้ทุกคน เลยคิดเธอทุกชนเข้าทันทีที่พบเธอ โยกที่ย้ายที่เล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอมาแกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องพลิกกันดูหน่อย จะรักหรือจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอกก็ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน วันในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะนะ แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไงทำไมต้องมาอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะไหนคนจะเต้นไหมล่ะก็ให้สอนกันจังหวะว่าที่ไววอนคิดถึงกันหรือเปล่าล่ะส่งสัญญาณให้เราทราบได้ได้เปล่า Yeah yeah สาวๆนั่งเสียงเยอะมากเลย ได้
ใจใจใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยิ่งโดนก็ได้อีก ก็อย่าปล่อยลีลาลีลายล่องลอยไม่ชัวร์แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องพลิกกันดูหน่อย จะรักหรือจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ก็ขอจับใจเธอหน่อยแต่แรงแค่ไหนพร้อมกันมาเล่นในใจ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง มาเล่นในใจฉันเต้น Yeah, ก็ฉันว่า Yeah, she got bomb, she got bomb now. Yeah, yeah. ก็แล้วเธอละอ้าว น่ารักที่สุดขอเสียงให้ตัวเองหน่อยได้ป่ะครับ มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ โอเค วันนี้ จบแล้ว เราเจอกันใหม่เนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ใครมีของอะไรมาให้นะฮะ ไปแล้วนะ